พรุ่งนี้ให้กันพาไป รู้จักประชาชนแม่ไปนะโอเคเขาส่งว่า
แก้วแก้วแก้ว แกงหน่อไม้กระแสบคือเก่า
อร่อยมากพริกเผา
ไม่เอาข้าวทิ้งเดี๋ยวแม่เอามาให้ผมกิน
เผ็ดมากอร่อยมาก ทำอะไรทั้งตก ข้างใต้อยู่ข้างอะไรไปที่อื่นแล้วโลกก็มาตรงนี้
โดนฝนไง
เดี๋ยวเรา เราสรรหาไป
โดนฝนไง
อย่ามาบ่นไปดูทั่วเที่ยวเกิดไปไม่ได้อะไร
กุ้งเบิ่มมาเทิมกุ้งตัวใหญ่ๆนะครับ
เอาโลกมาติดคนเดียวครับ
ฝนตก บอบบาง กระหม่อมบาง
มันเผ็ดอยู่โอเค
มามามา
แล้วก็วนทุกวันนะขายของ ไม่วันไหนไม่ลง
แหม สั่งเลยสองรุมหนึ่ง
หิวมากมาก มาเหลืออยู่ห่อ เดี๋ยวเราไปทอดไข่กินโอไม่ยากทอดไข่กับแกเนี่ยกินยากสิ
บอกเหอะไม่เล่นโทรศัพท์อยู่อ่ะ
โอ้เดี๋ยวมันหิวมันก็ลงมาเอง กินไม้อยู่แล้ว
ถ้าเคยไปเปิดไฟฟ้าปิดเน็ตนะ ลงมาแล้ว เชื่อเหอะ
ปิดทางก็ดูไม่ได้ เดี๋ยวมันหิวก็ลงมาพรุ่งนี้ก็ไปเข้าค่าย หนาที่กินหมูไปสองไม้ใช่ไหมซื้อว่า
เขาจะให้ค้างโรงเรียนนั่นแหละ
เช้ามันจะเรื่องเยอะมันต้องห่อ
ครูอะจะให้ค้างโรงเรียน
อืม
ไม่รู้จะไปนอนโรงแรมอะไร
แกไปทำพิตินี่แหละ ไปทำทรงคือ ถ้าไม่ทำทรงคือเขาจะไม่ผ่าน
เหมือนฝึกเข้าทหารเกณฑ์นะฝึกตอนเช้า ฝึกเข้าทหารเกณฑ์ เข้าค่ายก็เหมือนลูกเสือ ก็เหมือนฝึกทหารเกณฑ์ตื่นเช้ามาทำข้าวกินเองนู่นนี่นั่น ทำกิจกรรม
แล้วมันต้องเอาอะไรไปล่ะ
ไม่เอาเราไปเอากระเป๋าไปสมุดจดทดไปเล่มหนึ่ง ทำกับข้าวกินกันเอง
ไปเดินจด
ทอดคงทอดไข่แล้วก็ว่ากันไป
จดอะมันจดอยู่นะซื้อไหม
ฝึกการเรียนรู้
ฝึกความอดทน
แต่ป.6 อะว่าไปมวกเหล็กสระบุรีเนี่ย
เวลาเข้าป่าเจอสถานการณ์แบบนี้ต้องทำอะไรบ้าง เอาตัวรอดในป่า
ไปมั้งป.6อะมันจะไปไหน
สระบุรีมวกเหล็กสระบุรี เข้าค่ายตั้งแต่สระบุรีแล้ว ค่ายทหาร
ไม่มีงบแล้ว
ถือถูกด้วย ไปแล้วดูแลอย่างดีเพราะน่ากลัวเป็นค่ายทหาร
ความจริงไม่ต้องไปไกลก็ได้อยู่ในโรงเรียนนั่นแหละ